สวัสดีค่ะคนชาวราศีตุลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Trixie Oracle กับติวนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักของเดือนกรกฎาคม 2564 นั่นเองนะคะ โดยที่ติวจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะคะ คือ 1 ดวงของคนโสดนะคะ 2 คนมีคนคุย 3 คนมีคู่นั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีตุลเรามาดูกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีความรักเข้ามาหานะคะ เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีความรักเข้ามาหานั่นเองนะคะ อาจจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ถูกอกถูกใจมากๆนะคะ ถ้าถามว่าโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างกลางๆอยู่ที่ว่าคุณจะทำยังไงนะคะ ถ้าถามว่าอยากให้ความสัมพันธ์พัฒนาคุณต้องทำยังไงนะคะ มีลักษณะของการที่คุณควรจะต้อง take action นะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้าไปคุยก่อน คนที่ลุยก่อน คนที่จีบก่อน คนที่พยายามติดต่อไปก่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ยจะ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราอาจจะ เป็นได้ลักษณะ2อย่างนะคะ คือลักษณะของการที่ความสัมพันธ์มันจะแบบว่าเหมือนแบบเวลาที่เราคุยกับเขาแล้วเราก็ต้องคุยกับเขาต่อแล้วเราก็ต้องคุยกับเขาเรื่อยๆอะนะคะ เป็นลักษณะของการที่ถ้าเราลุยเราก็ต้องลุยๆๆๆเป็นลักษณะนี้ หรือมีโอกาสที่เป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คนที่เข้ามามีโอกาสที่เป็นคนที่รู้จักอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าในอนาคตเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เลยไหม มันมีลักษณะของการที่มันจะต้องห่างกันไปช่วงหนึ่งอะเดี๋ยวติวขอดูเปิดเพิ่มหน่อยนะคะว่าห่างกันช่วงนี้แล้วมันจะกลับมาเจอกันไหมเนาะไหนขอดูหน่อยอันนี้เปิดเพิ่มให้นะคะเพราะว่ามันค้างคาใจเนาะจะได้ดูกันไปเลยห่างกันไปเลย มันน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบว่าหลังการห่างจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันมีตัวเลือกเข้ามานั่นเองนะคะ นะคะ น่าจะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วก็มีลักษณะของการดูกันไปเรื่อยๆนั่นเองอะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็น่าจะกลับมาคุยกันแหละค่ะนะคะ น่าจะกลับมาคุยกันกับคนนี้ค่อนข้างใช้ได้นะคะ ลองดูนะคะ มีโอกาสที่จะวนกลับมาหากันอยู่นั่นเองนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูดวงของคนมีคนคุยกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ คนมีคนคุย ขอดูหน่อย โอเคสำหรับคนมีคนคุยในช่วงนี้นะคะต้องระวังนิดนึงนะคะในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนเข้ามาเพิ่มเติมอะ นะคะยังไงก็ต้องระวังว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็มันมีลักษณะของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปนะคะอาจจะมีลักษณะของการพฤติกรรมเปลี่ยนนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะแต่หลังจากภาวะหยุดนิ่งสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีลักษณะของการที่กลับมาคุยกันนะคะมันจะกลับมาคุยกันอยู่ไม่ได้หายไปแล้วแล้วก็หายไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็มีลักษณะของการที่หายไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อนั่นเองนะคะก็ลองดูลองค่อยๆดูไปค่อยๆดูกันไปนะคะกับคนคนนี้เนาะนะคะโอเคทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่จะเป็นยังไงขอดูหน่อยนะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการแกว่งนะคะมันจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะมันจะเป็นลักษณะของการเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ยไพ่ happy เกิดขึ้นนะคะไพ่ happy เกิดขึ้นก็จริงแต่ต่อด้วยไพ่ที่มันแบบเสี่ยงอ่ะนะคะมันเป็นลักษณะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะแล้วก็ต่อด้วยความนิ่ง เนี่ยเห็นไหมต่อด้วยความนิ่งแล้วต่อด้วยเรื่องของการที่ลุยหน้าต่อนะคะฉะนั้นความสัมพันธ์สำหรับคนราศีตุลในที่เนี้ยมันจะเป็นเรื่องของการแกว่งในความสัมพันธ์นะคะการแกว่งในความสัมพันธ์ฉะนั้นนะคะช่วงนี้ควรประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะคะก็พยายามมีอะไรก็คุยกันแล้วก็ให้พื้นที่ส่วนตัวกันและกันบ้างน่าจะดีนะคะก็ให้ระวังเรื่องของ การเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องลองดูนะคะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีอารมณ์แบบไหนนะคะนี่ก็ค่อยๆค่อยๆดูกันไปนะคะค่อยๆปรับจูนกันไปเนาะนะคะเพราะว่าชีวิตคู่มันก็มีทั้งดีทั้งร้ายอะเนาะไม่มีใครที่แบบว่า perfect ตลอดนะคะแล้วก็ช่วยกันดูแลกันและกันไปแล้วกันนะคะโอเคค่ะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของชาวราศีตุลค่ะ